เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ พื้นที่ก็กว้างขวางเลยทีเดียวครับ พื้นที่ 200 ตารางวาเลย บรรยากาศดีโปร่งโล่งสบายด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ล้อมรั้วกำแพงเรียบร้อยครับ มีพื้นที่เหลือเยอะปลูกต้นไม้ทำสวนจัดสวนหย่อมทำสนามหญ้าหน้าบ้านกันก็ได้ครับ ปรับปรุงภูมิทัศน์หน่อยสวยเลย พื้นที่กว้าง ไม่แออัดไม่อึดอัดนะครับ ตัวบ้านยังสภาพดีพร้อมอยู่ห้องครัวต่อเติมให้เรียบร้อย หน้าต่างเหล็กดัดครบๆด้านข้างเทพื้นปูกระเบื้องให้พร้อมนะครับ ทำโรงจอดรถทำลานซักล้างกันตรงนี้ได้เลย แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือรอบบ้านเลยปลูกต้นไม้ผลไม้ได้ นอกเขตพื้นที่ก็เป็นที่ว่าง มีเพื่อนบ้านแบบกระจายกระจายครับห่างๆกันไม่แออัดไม่วุ่นวาย เงียบสงบเป็นส่วนตัวครับ ไฟฟ้าประปาพร้อม ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง แล้วก็มีห้องโถงพักผ่อนด้านหน้าบ้านอีกนะครับไปนั่งเล่นกันได้ครับระเบียงด้านหน้าบ้าน พื้นที่กว้างครับ กับราคาเพียง 1,550,000 บาทเท่านั้นเอง สามารถยื่นกู้ได้นะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอพนัสนิคมชลบุรีท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนครับ นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 1,550,000 บาทสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ